คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Lemon Shop บริการกด game pass map Shindo กด game pass map Blox Fruits กดผลถาวร และอื่นๆ และบริการรับฟาร์ม บริการกด game pass map King Legacy กดผลและรับฟาร์ม บริการกดเพชร map All Star และ map Anime Dimension บริการรับเติม Robux ราคาถูก และบริการเติม Point Valorant ถ้าใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปสปอยอีกแล้วนะคะ ของเกม Shindolife นะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ทางเรียวเกมนะคะ ได้โพสต์ภาพมารูปหนึ่งนะคะ มาเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นรูปที่ทางเรียวเกมนะคะ ได้โพสต์มาเมื่อเช้านี้เองนะคะ แล้วก็รูปนี้นะคะเป็นรูปเต็ม ถ้าจากอนิเมะนะคะ มันก็คือรูปปั้น Gedo mazo นะคะ หรือว่าเทวรูปมารนอกรีตนั่นเองนะคะ ว่ากันว่านะคะมันคือเปลือกของ10หางนะคะ ตอนโดนดูดจักระของสัตว์หางออกไปแล้วนะคะ มันก็จะเหลือเป็นเทวรูปนี้นะคะ แล้วก็เทวรูปนี้นะคะ มันสามารถดูดจักระสัตว์หางนะคะ เพื่อที่จะผนึกไว้ในรูปปั้นนี้ได้ด้วยอีกนะคะ ถ้าตามในอนิเมะเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนใช้อยู่หลายคนเลยนะคะ แต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่โอบิโตะนะคะ อัญเชิญเทวรูปมารออกมาใช้นะคะ แล้วก็เอาไปสู้รบกับพวกนารูโตะนะคะ เพื่อที่จะเอาไปผนึกเก้าหางนะคะ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ที่จะเอาไปผนึกไว้นะคะ แต่การสู้รบนั้นนะคะ พอเหมือนว่า เทวรูปมารเหมือนจะแพ้นะคะ โอบิโตะก็เลยป้อนจักระเก้าหางให้เทวรูปมารนะคะ คราวนี้นะคะ เทวรูปมารเนี่ยก็จะได้จักระของสัตว์หางครบทั้ง9ตัวเลยนะคะ แต่ว่าจักระ8หางกับ9หางเนี่ยที่ได้ไปมันไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วพอได้จักระสัตว์หางมาครบทั้ง9เนี่ย เทวรูปก็แปลงร่างเป็น10หางได้แล้วนะ แล้วโอบิโตะเนี่ยก็รวมร่างกับเทวรูปมารด้วย จนกลายเป็นร่างสถิตของ10หางนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ มันไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าได้ไปเพียงเสี้ยวของจักระ8หางกับ9หางเท่านั้นเองนะคะ ก็ใช้เวลาการต่อสู้กันเนิ่นนานเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกองกำลังของนินจาเนี่ยก็ชนะไปนะคะ แล้วก็ได้สกัดพวกสัตว์หางเนี่ย1-9 ออกมาจากโอบิโตะด้วย ที่ตอนนั้นกลายเป็นร่างสถิตของ10หางนะคะ ได้สำเร็จ แต่ว่าเทวรูปมารนะคะ ก็ยังสถิตอยู่ในร่างของโอบิโตะอยู่นะ ทำไมพี่เล่าช่วงนี้รู้ไหมคะ เพราะว่าเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะเป็นข้อมูลที่น่าจะเกี่ยวโยงกับบอสตัวใหม่ของอีเวนต์ล่าสุดที่กำลังจะมาเนี่ยนะคะ ที่เรียวเกมเคยบอกว่าจะทำของมาดาระกับโอบิโตะนะคะ พี่ก็เลยเดาว่าบอสตัวเนี้ยที่มันเป็นเทวรูปมารนอกรีตเนี่ย มันจะเอาเข้ามาอยู่ในอีเวนท์ที่จะถึงนี้หรือเปล่านะคะ ประมาณว่าพอเราได้ไปต่อสู้กับบอสตัวเนี้ยแล้วเราทำลายแล้วอ่ะ เราก็จะได้เนตรโอบิโตะแบบนี้หรือเปล่าคะ เพราะว่าช็อตเนี้ยนะคะ เทวรูปจอมมารกับโอบิโตะมารวมร่างกันใช่ไหมจนกลายร่างเป็น10หางนะ แต่พอโดนถูกทำลายเนี่ย โอบิโตะมันก็จะออกมานะคะ แล้วหลังจากโอบิโตะได้ออกมาแล้วเนี่ย เนื้อเรื่องต่อไปเนี่ยก็จะกลายเป็นมาดาระและเรียกเทวรูปมารออกมาจากร่างโอบิโตะนะคะ เพราะเมื่อกี้ที่เล่าไว้ก็คือเทวรูปมารน่ะมันยังคงสถิตอยู่ในร่างโอบิโตะนะคะ อันนี้จะเป็นตอนที่มาดาระเรียกเทวรูปมารให้ออกมาจากร่างโอบิโตะนะคะ แล้วก็ไปปิดผนึกสัตว์หางตัวอื่นอีกครั้งนะคะ จนกลายร่างเป็น10หางอีกรอบหนึ่งนะคะ และ10หางเนี่ยนะก็ผนึกร่างเข้ากับมาดาระนะคะเราก็เดาอีกเนี่ยค่ะหรือว่าเราทำลายบอสเทวรูปมารนอกรีตนี้แล้วอ่ะ มันก็จะมีโอกาสได้ทั้งเนตรโอบิโตะแล้วก็เนตรมาดาระหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เรียวเกมจะทำออกมาแนวไหนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแค่การสปอยเดานะคะจากโมเดลเทวรูปมารนอกรีตที่ทางเรียวเกมโพสต์มาเมื่อเช้านี้นะคะ ซึ่งเราไม่ได้ให้คำตอบนะคะว่ามันจะเป็นบอสตัวใหม่ชัวร์ๆนะ พี่แค่เดานะคะว่ามันอาจจะเป็นบอสตัวใหม่หรือเปล่านะ หรือว่าเขาอาจจะสร้างมาเป็นแค่คาถาอัญเชิญอันนี้ก็ได้นะคะถ้าใครฟังสปอยจบแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ถ้าพี่มีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างนี่ก็ขออภัยด้วยนะคะ ในการเล่าสปอยของเนื้อเรื่องในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า